สวัสดีครับผู้ CHAMP DIY ครับวันนี้จะมาทำการเชื่อมระหว่างสายกาวกับแท่งกาวนะครับ ตัวสายกาวของผมขนาด 16 square mil นะครับแล้วก็ ตัวแท่งกาว ขนาด 5/8 หรือ 16 มิลลิเมตรนะครับความยาว 2.4 เมตร ตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะครับชุดเชื่อมจะเป็นยี่ห้อ Rebel นะครับ มันก็จะบอกว่าลักษณะการเชื่อมเป็นยังไงเป็นการต่อ แบบนี้นะครับแล้วก็ขนาดของสายเป็นเลขตัวหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันว่ามีอะไรมาบ้างนะครับมันก็จะมีชุดคู่มือ1ชุด มันก็จะบอกว่าข้างในชุดนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชุดที่ให้มาเนี่ยมันจะมี5อย่างนะครับมีกระบอกเซรามิก ที่เราเห็นเนี่ยครับที่กำลังจะเปิดเนี่ยครับมีกระบอกเซรามิก1ชุด แล้วก็จะเป็นคล้ายๆ ไม่เชิงว่าดินน้ำมันหรืออะไรนะครับจะเป็นก้อนเล็กๆเมื่อกี้ที่ผมหยิบอยู่ มันก็เอาไว้อุดเวลาตอนเชื่อมไม่ให้ น้ำเหล็กที่มันละลายไหลออก ตรงก้น ตูดเซรามิกหรือตรง ที่สายเข้าตัวกระบอกเซรามิกนะครับ แล้วก็ภายในกระบอกเซรามิกเนี่ย
จะมีผงเชื่อมทองแดงนะครับ อยู่ในกระบอก สีน้ำเงินนะครับเป็นผงอยู่ และภายในกระบอกนั้นก็จะมี คล้ายๆเป็นผง อยู่ในถุงซิปล็อกที่อยู่ในกระบอกครับตัวนี้จะเป็นตัวผงจุด เวลาเราจะเริ่มการเชื่อมนะครับไอ้ผงนี้จะเป็นตัวจุด ประกายไฟให้ง่ายขึ้นในการเชื่อมนะครับ
อ๋อและอีกอย่างครับแผ่นเมื่อกี้ที่มันร่วงไปในร่องครับไอตัวนั้นมันจะเป็นแผ่นที่ ละลาย ระหว่างตัวสาย แล้วก็ตัวแท่งกาวจะติดกันนะครับตัวนั้น นี่ก็จะเป็นหลังที่เราตอกแท่งกาวลงไปในดินเลยนะครับ เราก็เอาตัวโมนของเราเนี่ย เสียบสายเข้าไปด้านข้างนะครับจะมีด้านข้างโมนเนี่ยจะมีรูสายอยู่เนี่ยครับเสียบเข้าไป จากนั้นก็ เอาโมน วางไว้ นะครับก็สายมันดัดสายนิดหน่อยนะครับ ตัวสายเนี่ยจะอยู่บนแท่งกาวนะครับด้านในตัวโมนเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจัดอยู่นะครับ เมื่อเราจัดผลตำแหน่งได้เรียบร้อยครับ เราก็จะใช้ ตัวกัน เขาเรียกว่าอะไรนะตัวกันน้ำเหล็กเวลาละลายไหลออก ด้านล่างกับด้านข้างของโมนะครับ ระหว่างที่เป็นช่องว่างเนี่ย ระหว่างตัวสายกับตัว แท่งกาวนะครับด้านล่าง อันหนึ่งแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง
เสียงมันจะดังนิดหน่อยครับเนี่ยผมก็จะปั้นเป็นยาวๆแล้วก็จะไปอุดตรงที่ รอยเชื่อมนะครับ ปั้นค่ะต่อไปก็จะไปทำตรง ช่องระหว่างแท่งกราวกับตัวโมนนะครับ ที่จริงแผ่นยางด้านล่างเนี่ยมันจะติดกับตัวกระบอกเซรามิกนะครับ แต่พอดีมันหลุดนะครับผมก็เลยปล่อยให้มันลงพื้นไปเลยครับแล้วก็ใช้ตัวนี้อุดอย่างเดียว แล้วผมก็จะจัด ให้มัน พอดีพอดีนะครับไม่เบี้ยวไม่อะไรนะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพด้านในนะครับเราก็จะใส่ตัวแผ่นนี้ลงไปครับ ตีลังกาอีกนะครับ ใส่ยาวตูดลงไปข้างล่างนะครับตัวแหลมๆจะลงด้านล่าง เพื่อที่จะให้มันไหลพอกลงไปกับตัว แท่งกราวแล้วก็ตัวสายด้วยครับ จากนั้นนะครับก็จะเตรียมผง เนี่ยที่อยู่ในกระบอกนะครับ
ภายในก็จะมีตัวผงเชื่อมทองแดงนะครับ เราก็จะโรยใส่ ในตัวกระบอกเซรามิกครับ
จะมีผงอยู่ในกระบอกนะครับเปิดออกมา นี่ครับและตัวด้านในเนี่ยด้านในกระบอกตัวนี้มันจะมี ผงจุดที่อยู่ในถุงนะเห็นไหมครับผมยังไม่เห็นอยู่ตอนที่ทำอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นผงจุด เนี่ยจะไปใส่ถุงซิปล็อกไว้อยู่ในกระบอก ก็ใส่ให้เต็มเลยครับ ปาดลงไปครับ จากนั้นผมก็จะเอา ตัว ฝาของ โมนของเราเนี่ยเอาฝาที่โมนมาทำการเชื่อมนะครับ ปิดไปที่ตัวโมนของเรานะครับ ตัวนี้ครับปิดลงไป ปิดเสร็จนะครับผมก็จะโรยผงจุดนะครับ โรยบริเวณด้านบน โรยตรงรูนะครับ มันเหลือก็เลยเทไปให้หมดเลยครับเต็มไปหมดเลย โรยให้ทั่วเลยครับ จะได้จุดติดง่ายๆครับเวลาจุด ตอนนี้ตัวโมนอะไรของเราก็ ตำแหน่งติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จุดผมก็ใช้หินเจียนะครับเจียเหล็กให้เป็นประกายไฟครับแล้วก็ ให้มัน spark กันเดี๋ยวมันก็จะติดเองนะครับเนี่ยครับ แป๊บเดียวครับติดง่ายมาก มันก็จะหลอมประมาณอยู่ประมาณ10 นาที 15 นาทีครับ ค่อย ตอกชุดเซรามิกออกนะครับ เมื่อเริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมก็จะเอาค้อนเนี่ยมาทุบตัวชุดตรงเซรามิกออกครับ เราก็จะพบกับรอยเชื่อมนะครับ หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดนะ นี่ครับ เคาะออกให้ทั่วนะครับ นี่ครับ เมื่อเคาะเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะละลายติดระหว่างแท่งกาว กับตัวสายกาวครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง CHAMP DIY ด้วยนะครับ สวัสดีครับ